ข้อดีของการลงทุนใน LTF นะครับหรือในส่วนของ Long Term Equity Fund หรือที่รู้จักกันในภาษาไทยว่ากองทุนรวมหุ้นระยะยาวนั้น ผมชี้ให้เห็นไปเยอะมากแล้วครับหลายครั้งแล้วทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ครับรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมนั้นจะมาชี้ให้เห็นอีกหนึ่งประเด็นครับว่าทำไมหลาย ๆ ฝ่ายนั้นถึงสนับสนุนครับให้ลงทุนใน LTF อย่างต่อเนื่องเป็นระยะยาว ข้อแรกครับท่านผู้ชมนั่นก็คือการไปซื้อครั้งเดียวตอนปลายปีนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไปซื้อเอาตอนราคามันแพงครับการที่ไปซื้อถูกได้นั้นก็ต้องกะระยะเวลากันซึ่งทำกันไม่ได้ง่ายทีเดียวครับข้อที่สองครับนั่นก็คือตอนปลายปีเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยกระเป๋าแฟบกันหมดครับไม่สามารถซื้อหน่วยลงทุนในปริมาณที่ควรจะได้ครับซึ่งสามารถใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีได้ในจุดนี้แหละครับทำให้เสียสิทธิประโยชน์ในตรงนั้นไปนะครับแล้วข้อที่สามครับที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือในการซื้อทยอยนะครับทยอยกันซื้อในระยะยาวอย่างต่อเนื่องหรือในทางการทำ cost average นั้นนะครับดีกว่าครับถัวเฉลี่ยลงมาได้ต้นทุนที่ถูกลงซึ่งมีการทำวิจัยออกมาครับจากทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นระยะเวลา สี่ ปีนั้นผู้ที่ทำ cost average หรือการทยอยถัวเฉลี่ยต้นทุนทยอยกันซื้อเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องในระยะยาวนั้นถูกกว่าซื้อครั้งเดียวถึง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนี่แหละครับอาจจะไม่เคยคำนวณกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทยอยกันซื้ออย่างต่อเนื่องหลายๆฝ่ายถึงสนับสนุนมากกว่าไงครับ รู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมนั้นยังมีเคล็ดลับในการลงทุนกับกองทุนรวมอีกมากมายครับสามารถติดตามกันได้ในรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในตอนต่อไปครับ